เจ็ดมหาสมัยสูตร ปุริมันจะติสังราชา ตรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชาชสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา ยิมันโตชติมันโตนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง ทักขินันจะติสังราชา วิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสสิโส ตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมันตาสิสังราชาวิรุปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา จุมันโตชติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง อุตตรัญจะติสังราชากุเวโรตปสาสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชาสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา มิติมันโตชติมันโตนวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสัง ทัทันระมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัต เวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสทา มายากุเทนตุเวเทนตุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโน กามสิโต จะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพ นะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะจิมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชุปิ โนธรรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง ยตาคูนาภัสสานาคา เวสาลาสหตัจฉกา กัมภารัสสะตระอาคู ปายาคาสหยาติเพ ยามุนาทัตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคสาปาคะสมิติงวานัง เย nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā. Nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā.
คิทาปทุสิกาอาคูอาคูปโนปทุสิกา ทาคูหาระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน จิมันโตชิติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาวิกโมภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนัสสะสห โอทาตคายะปาโมขัง อาคูเทวาจะนิจักขนังจะธรรมัตตาหาลิขชา วิสกาจะ ยสัสสิโนทะ ทะนะยังอาคาปชุนโนโจทิสาอภิวัสติ สสิเตสทากายาสัพเพนะนะเตวนิโนทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เคมิยาสิสายามา กัต ถกาจะ จะยะสัสสิโน สัมพิต กาลามะเสธาโช โชตินามาจะอส จะ อาสวะ อิมมานรติโนอาคูอัตาคูปรนิมิตาตสิเตทัสทากายาสเพนะรัตวนิโนทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาวิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง สัท เทเตเทวนิกายาสเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอาคัจชุงเยจันเยสติสาสห ปะวุฒ ชาติมัคคีลัง โอคตินนะมะนาสวัง ทักเคโม คะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมาโตจะ ปุตตาอิทิมโตสห ทัน นังกุมาโร ติโสจะ โสปาคะ สมิติงวนัง สหัสสะพรหมโล กานังมหาพรหมาภิติตติ อุปปันโนชติมันโตภิสมากายโยยสัสสิโส ตะเสถะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัติโนเจสันจะ มัชฌโตอาคาหาริโตปริวา ริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันสหมัน ทิยังเอตคัน หะทะพันทะทะ ยาเคนะพันธมุตตโวสมันตาปริวาเลทะ มาโวมุนจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปยสิ ปานินาตระมะ หัตถ สลังกัตวานะเพละวัง เยถะปา วุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชิโก ตถาโสปัจ จุทาวติจังกุโทอสยังวะ เตตัญจะสัพพังอภิญญายะ ภวัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภคว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุ เนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตะสังขามา ภยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ